ขายไม่ได้เหรอโอเคโอเคโอเคท่านผู้ชมผมอยากทดลองอะไรมานานละถ้าผมทำอย่างเงี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นวะ มาดิ แทงแม่ง แทงแม่ง ตายเปล่าตะอะ อืมขออนุญาตค้นร่างกายนะครับ โอ้มีหมันฝรั่งเยอะเลยนี่โอ้มีเงินด้วย แล้วก็โอเค หายไปเลย หายไปเลยโอเคโอเคผมขอโหลด save ท่านผู้ชมผมขอโหลด save โอ้ก็ก็ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ผมฝันร้ายผมฝันว่าผมฆ่าคนผมเกิดอะไรขึ้นกับผม ผม ผมแบบผมฝันร้ายท่านผู้ชมผมฝันว่าผมแทงคนอะแล้วก็เดี้ยงไปเลยอะแทงด้วยเสียมอะเสียมมันเนี้ย ว่าไงหนูลุงหน้าตาคุ้นๆป่ะเหมือนเราเคยเจอกันที่ไหนหรือเปล่า ลุงเคยเห็นอันนี้หรือเปล่าเสียมมันเนี้ยลุงเคยเห็นป่ะถ้าสินค้ามันไม่ครบผมก็ตีไปเลยว่าไม่ให้ผ่านจริงป่ะ ไม่อนุมัติ อ๋อมันมีติ๊กระเบียบการนำเข้าอยู่ท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมเห็น แต่ว่าผมผมผมติ๊กไม่หมดอ่ะคงไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง ใช่ไหมใช่ไหมถ้าโดนหักร้อยหนึ่งผมจะรีแล้วนะ เฮ้อผมโดนร้อยหนึ่งท่านผู้ชม รีแม่ง โอ้ท่านผู้ชมผมฝันผมฝันซ้อนฝันผมฝันว่า ผมฝันว่าผมแทงคนแต่จริงผมฝันผมฝันว่าผมผมไม่รู้เรื่องอันนี้แล้วผมก็ตื่นขึ้นอีกรอบโอเคโอเคไม่รีแล้ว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 ติดรีไปหลายรอบเหลือเกิน รอบนี้ผมเป็นไงรอบนี้ผม turn pro ไง ไม่น่ามีสิ่งของผิดกฎหมายนะเพราะว่าอะไรนะเหรอเพราะว่าผมเคยตรวจไปในฝันแล้วไงฮะเคยเห็นอันนี้ปะเสียมเสียมพยาบาทอะเก็บเลยกูเก็บเลยเสียมผมมันอันตรายเดี๋ยวมันจะทิ่มแทง